เสียงเพลงโคตรดังอะแป๊บนึงนะ แอมแอม แอมแอมก็สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ก็ผม Killbit เองวันนี้อยู่ในเกม Terraria ซึ่งว่าเป็นเกมที่โคตรเก่าแล้วน่าจะไม่มีใครมาดูแน่นอน เพราะว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์ที่เป็นกระแส ก็โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยกันดีกว่านะครับผม new แล้วก็สร้างตัวละครใช่ไหมมันจะเป็น คลาสสิก เงินจะตกอ่ะฮะ แล้วก็ medium ของจะ drop นะฮะ ใช่ป่าวะ ใช่ของ drop hard ก็คือ character die น่าจะแบบไปตายแล้ว น่าจะแบบไม่เกิดมาอีกเลย ผมเลือกคลาสสิกนะฮะ คือ drop แค่เงิน แล้วก็ผมจะเอาแบบผ้าคลุมเพราะมันเท่ดี ใช่แล้ว มันมีทรงผมแบบเปิดกว้างปะ เดี๋ยวขอแต่งตัวให้เสร็จก่อนแล้วเรามาเจอกันดีกว่านะฮะ น่าจะนานนะเนี่ย ใช่แล้วนี่แหละ สีนี่แหละ Character name What the fuck Killbit แล้วก็ Submit มาครับเรามาเริ่มกันเลยกันดีกว่า โอเค แล้วก็สร้างโลก ใช่ เราเอาสร้างโลกแบบโคตรใหญ่ เอาเป็นคลาสสิกนะฮะ เราจะเลือกระหว่าง มันจะมีอยู่2สีนะฮะ ก็คือสีแดงกับสีม่วง ส่วนตัวผมชอบสีแดงมากกว่านะฮะผม โอเค แล้วก็ seed ก็โอเคครับผม name world เป็น New Hope โอเคงั้นครับงั้นก็ create ลุย ก็ระหว่างรอสร้างโลกนะครับผมว่า ก็คือคลิปนี้นี่ที่ผมทำมันก็คือมันเป็นคลิปที่ผมคิดว่าน่าจะตัดต่อน้อยที่สุดนะฮะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ต้องใช้อะไรมากอะฮะ แล้วก็จะพูดยังไงดีเอ่ย ก็คือ ผมจะมาฝึกพูดด้วยนะฮะผม เพราะว่าผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ หรือเปล่าวะ น่าจะอย่างนั้นแหละ ใช่ เพราะคลิปนี้ผมจะไม่ได้ตัดเยอะนะฮะ จะไม่ค่อยตลกแล้วก็เฮฮาอะไรมากนะฮะ ก็จะเป็นการฝึกพูดซะส่วนใหญ่ แล้วก็ ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะน่าจะลงวันเสาร์ ไม่ก็วันอาทิตย์นะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่าเวลาตัดเราน่าจะทันอยู่เพราะผมยังมีงานอื่นที่ต้องทำอีกนะฮะ งานแต่งพี่ชายซึ่งว่ายังไม่ได้ทำเลย <laughs> ขอโทษพี่ชายด้วยนะฮะ ขอโทษทำไมทั้งที่เขาก็ไม่ได้ดูเราอยู่แล้ว โอ้ ว้าว มันซูมได้ปะ โอ้เสียงดังอะเนี่ยเสียงตัดไม้ดังมาก เสียงตัดไม้ดังมาก ผมเบาได้ไหม ผมเบาได้ไหมเอ่ยเสียงตัดไม้มันดังอะ setting นี้ปะ แล้วก็ไปที่ วิดีโอเอฟเฟกต์คอร์โซเอาไม่ใช่ผมหลอนอะไรวะเนี่ย ผมน่าจะวิดีโอนี่ปะโอ้โหจบละมาลดให้เหลือให้หมดที่จริงผมไปปรับในนอกเกมก็ได้แต่ผมไม่อยากใช้นะฮะโอเคโต๊ะคราฟอย่างนี้นะโอเคมา ตอนนั้นเราพูดถึงไหนนะฮะพูดถึงตัวละคร 2D ใช่ไหมซึ่งว่าตัวละคร 2D ผม ที่จริงอ่ะ ผมเป็นคนขี้เกียจในการผมไม่ได้เรื่องมากในการออกแบบอะไรมากนะครับผมส่วนมากผมจะทำงานเผาไงซึ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวละคร 2D อ่ะแม่งไม่สวยเว้ยคุณคิดยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้น อ่ะมันสวยปะไอ้ผมว่ามันไม่สวยอ่ะมันแบบมันดูแดงมากเกินไปเว้ยที่จริงอ่ะ ผมสามารถคอมเมนต์เขาได้ไงแต่ผมน่าจะไม่ทันในการคอมเมนต์แล้วนะครับเพราะว่ามัน ปีหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> สร้างเราได้ดูดี 1,500 ตู ใช่ครับทำให้เงิน 1,500 ของผมเนี่ยได้หายไปโดยที่ยังใช้ไม่คุ้มเลยซึ่งว่า ยังมีข้อกำหนดอื่นๆข้อเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรนะผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันเรียกว่า ผมเรียกมันว่าอะไรดีอ่ะ ผมเรียกมันว่า200เหรอ ผมเรียกมันว่าอะไรดีอ้าว เอาชอบเฉยไอเวนนี่ ต่อยไหมต่อยไหมไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าซะหน่อย ถึงไหนนะ อ้าวลืมเฉยถึงไหนนะ เราพูดถึงไหนนะจิ้ม จิ้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ จิ้มแล้วก็จิ้มเอ้ยผมต้องการดาบใหม่มากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราไปออกเดินทางดีกว่านะเพราะว่าตอนกลางคืนผมน่าจะไม่ไหวผมจะลงถ้ำก่อน ตอนนั้นเราพูดถึงอะไรเนี่ยโอ้จบแล้วลืมตลอดเลย ผมพูดถึงเรื่องอะไรนะเรื่องอวตารทำไมถึงอวตารถึงใช้งานไม่ได้ปะ ใช่ใช่มันยังมีข้อที่ มันเขาเรียกว่าอะไรยะมันใช้ศัพท์ว่าอะไรยะมัน คือเอางี้ดีกว่า เราต้องเท้าความก่อนว่าไออวตาร 2D ผมเนี่ย มันจะใช้โปรแกรม Fake Link ในการจับหน้าใช่ปะ ซึ่งว่าไอตัว โปรแกรม Fake Link เนี่ย มัน สำหรับผมแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ เหตุผลที่มันใช้ไม่ได้ก็คือ ผมใส่แว่นนะเวลาเล่นเกม มันทำให้ อ๋อจะขึ้นยังไงอะเนี่ย มันทำให้ อ๋อมี Escape อยู่ ผมชอบติดว่ามันเป็นในเกมโปเกมอนอะ Escape Rope ปะใช่ปะมันเรียกอุปกรณ์นั้นปะ ตรงนี้มีแร่ด้วย มันทำให้อวตาร 2D ของผมอะ มันไม่สามารถจับใบหน้าได้เว้ย เอ้ยไม่ใช่ ไอโปรแกรม Fake Link ของผมอะมันไม่สามารถจับใบหน้าของผมได้เพราะผมใส่แว่นเว้ย ซึ่งว่ามันยังไม่ โอ้ยตกใจหมด มันยังไม่ได้มีการพัฒนาที่คนใส่แว่นจะสามารถได้ เพราะว่าใส่แว่นอ่ะมันจะมีแสงสะท้อนจากตาจากแว่นใช่ไหมล่ะจากเลนส์แว่นอ่ะ ซึ่งว่ามันทำให้เราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่สามารถตรวจจับได้ครับ คอมมันยังไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น ซึ่งว่าผมก็ต้องรอคอมให้มันฉลาดแล้วมันก็ไม่ใช่ป่ะ ซึ่งว่าถ้าผมเล่นแบบไม่ได้ใส่แว่นอ่ะ มันจะทำให้ผมเสียสายตาแล้วผมจะปวดตามากๆเลย เพราะผมแบบปรับ ผมเป็นคนที่ชอบแสงสว่างสูงสุด ใช่แล้ว ซึ่งว่า ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวละคร 2D ได้นะฮะ เป็นข้อ อุ้ย ตรงนี้มีกับดัก โอ้ ตรงนี้มีแร่ น่าจะเป็นแร่ copper ปะ copper มันทำอะไรได้เอ่ย แต่ว่าเราขุดไปก่อนเถอะช่วงแรกๆอะช่วงแรกๆของเกม ก็ ผมคิดไว้แล้วล่ะครับผมว่าเกมนี้จะแบ่งเป็น2ซีซั่นนะฮะ ก็คือซีซั่น1จะเป็นปกติแบบนี้แหละ จะเป็นไม่มีอะไรมาก ซีซั่น2จะเป็น ในส่วนของ แร่ hard mode เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ hard mode ปะซึ่งว่าที่เราต้องขุด ซึ่งเอ้ยไม่ใช่ที่เราจะตีบอสกำแพงใช่ไหมเพื่อที่จะ ไปเข้าโหมด hard mode ซึ่งว่าผมรู้วิธีการทำในโทรศัพท์แล้ว ซึ่งว่า แต่ที่ผมอยาก cast มากเลย ผมก็เลยมาเล่น ซึ่งว่าเพื่อนไม่มีใครเล่นกับผมเลย ผมก็เลยมาเล่นคนเดียว เสียงอย่างวะ เฮ้ยกลัวเนี่ย ไม่เอาดิ โอ้ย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  อ๋ออ๋อไอ้นี่คือเสียงดินเหรอ อู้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  อู้อู้ผมจะสู้ยังไงเนี่ย ไม่มีอาวุธดีๆด้วย แป๊บนึงดิขอพูดก่อน โอ้ยโอ้โอ้ ผมไม่เคยฟังเสียงเกมตอนนั้นเลยเอาจริง นี่แน่ ตายซะ ใช่ผมไม่เคยฟังเสียงเกมเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าเสียงตัวละครอันไหนมันเป็นอันไหนมั่งนะฮะ โอเค เราใช้โลบในการขึ้นไปนะฮะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะฮะในช่วงต้นเกม ซึ่งว่าผมไม่เคยใช้เลยในโทรศัพท์ ใช่ แล้วก็ intro ของเกมนี้เหรอ ผมจะทำแบบไหนดีวะ แบบไหนดี แบบไหนดีเอ่ย อึ๊บชา ป๊บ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 แล้วก็ป๊บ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 เฮ้ยมันเล่นง่ายกว่าในโทรศัพท์เยอะเลย พูดโตโต แล้วเราก็รีบสร้างบ้านดีกว่านะฮะผมได้แร่มาน่าจะพอสมควรแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ขุดหินนะดิ ผมไม่ได้ขุดหินนะดิ แย่ละ เดี๋ยวเราสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะฮะ เป็นสร้างบ้าน ผมคิดว่าเราจะสร้างบ้านที่ มันสามารถขึ้นชั้น2ได้นะฮะ เพราะว่า ชั้น1น่าจะไม่ปลอดภัย เพราะมีโอกาสที่ซอมบี้จะเปิดประตูได้ แล้วก็กัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีเวนท์ที่มีชื่อว่า จันสีเลือด ใช่ฮะ ผมพอจะรู้เกมคร่าวๆมาแล้วนะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะมีชีวิตรอดไหม เราจะตายวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ตายครับ ผมเป็นคนที่เล่นเกมโอ๊ะที่ต้องตายก่อนถึงจะเก่ง ผมเป็นพวกประเภทนั้นแหละ ไอ้ จิ้ม จิ้ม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  แล้วมันก็ต้องคลิก แล้วมันก็ต้องเสียงดังอะนะ ว้าว เยี่ยมไปเลย โอเคฮะ เราขุดทางตรงนี้ ขุดเป็นทาง3ทางก็ได้นี่ นี่แน่ แล้วก็ขุดทางตรงนี้ นี่แน่ โอเค แล้วเราก็โต๊ะคราฟนะฮะ มันกดคราฟยังไงนะ ลืม เดี๋ยว มัน อ๋อ กดคราฟ กดคราฟมายังอะ เดี๋ยวตะกี้ผมคราฟไอ้นั่นยังไงวะ อ๋อ ผมคราฟอย่างนี้ เข้าใจละ เฮ้ย อย่าพึ่งมายุ่งดิ น่ารำคาญจริงๆเลย โอเค เราคราฟอะไรต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะคราฟประตู เราจะคราฟประตูบ้าน มันไส้น่ารำคาญ เฮ้ย เราจะคราฟประตูบ้านนะฮะ โอ้โห มายุ่งอะไรกับเราวะเนี่ย อย่าดิ ไม่เอา ฮึบ ฮึบ โอเคครับ ฮึบ ฮึบ fuck you ไปตายซะ โอเค สบายมากๆ ชิลสุดๆ ทำไมเพื่อนเรายิงธนูไม่โดนเลยฮะ นูบจริงๆ นูบจริงๆ แล้วเราต้องช่วยเพื่อนไหมเนี่ย ไม่รู้ดิ ไม่รู้เหมือนกันครับ เอ้ย ถึงอยู่ โอเค แล้วเราก็สร้างเป็นว่า โอเคครับผม รำคาญสลามมากเลย เราก็ตี แหม ฝากไว้ก่อนเถอะแก น่ารำคาญแล้วมัน เลือดเราก็มีไม่ค่อยเยอะด้วยดิ เนี่ย แค่นี้ แค่โดนสลาม แค่นี้ก็จะกระตายแล้วเหรอเนี่ย เปราะบางจริงๆเลยตัวเราเนี่ย ขุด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  ขุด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  โอเคเดี๋ยวผมตัดสินใจละโอ้โห เราไม่ได้สร้างบ้านตรงที่จุดเกิดด้วยดิ ได้เดี๋ยวรีบไปขุดหินก่อน เราต้องรีบไปขุดหิน ระบบ Inventory มันก็ค่อนข้างเก่านะมันเป็นเกมเก่านี่นะมันไม่ได้อัปเดตแล้วใช่ไหม เกมมันหยุดอัปเดตไปแล้วนะฮะแล้วผมก็มาเล่นเพราะว่า ผมติดใจในโทรศัพท์อะ ก็เลยซื้อมาเล่นแรงเลย ผมกลัวมันพังประตูเข้ามาเนี่ยดิ ก็คือผมไม่อยากเล่นเกมอะไรที่มันเป็นกระแสอะเช่นแบบพวกเกม Free Fire พวกนี้ใช่ไหมเกมที่มันดังๆอะ หรือว่าไม่ก็ ROV ที่แบบผมเป็นพวกที่ประเภทที่ ไม่ค่อยสนใจเกมด้วยดิผมเป็นพวกที่ ปลดล็อกโอเคเยี่ยม ผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบบโซโล่อะยังไงดี เป็นพวกที่ไม่ได้สนใจ คนอื่นอะแบบ ครับมันเป็น meta ตัวนี้สมมุติไม่มี meta ตัวหนึ่งใช่ไหมผมก็ไม่เล่นตัว meta ผมเล่นตัวที่มัน nerf ด้วยซ้ำถ้าผมไม่รู้อะ ใช่ ผมทำเร็วไปปะวะ พอดีแหละ ไอ้นี่มัน เป็นดาบประเภทไอ้นั่นอยู่แล้วครับสิ่งที่ผมต้อง เอาสิ่งที่ไปสู้กับเขาก็คืออาวุธที่ดีๆกว่านี้มันไม่มีอ่ะ จะพูดยังไงดีอะผมจะเปลี่ยนดาบเป็น ไอ้นี่คือ damage 8แล้วเอาดิ มาเปลี่ยนหน่อย โอเค มาเราค่อยคุยกันได้หน่อยหรือเปล่าวะ คุยกันได้แหละ คุยได้ มันน่ารำคาญเสียงเฉยๆผมไม่ใช่อะไรหรอก เยี่ยม โอเคครับ Torch ที่รู้ๆคือเพื่อนเราหายไปไหน <laughs> เพื่อนเราอยู่ไหน โอเคผมต้อง craft torch ซึ่งว่า torch น่าจะมีให้ craft นี่ไง ฮึบ นี่แล้วก็มาติดตรงนี้ โอ้เยอะเนี่ยเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะสุดๆถ้าไม่ทำชุดเกราะนี่มีสิทธิ์ที่เราจะแพ้พ่ายได้นะ เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปเดี๋ยวผมขอจบก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกัน โอ้โหโอ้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 ก็มาดีครับ ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว เรารู้เทคนิคการต่อสู้กับพวกนายหมดแล้วเราตายมานับกี่รอบแล้วล่ะ ตายจน บ้านเกิดกลายเป็นสุสานอะ หลุมศพเยอะขนาดไหนคิดดู ต้องมีภาพมาบรรยายด้วยใช่ไหมเพราะคนจะไม่รู้ นี่เราก็ได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย คอนเทนต์วันเสาร์ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เป็นคอนเทนต์ที่สุดยอดมากๆเลยครับ คอนเทนต์เล่นเกมเก่าแล้วก็จะไม่มีใครดู เพราะว่ามันเป็นเกมเก่ายังไงล่ะ ไม่หรอกฮะ ผมไม่ได้ ทำเพื่อตอนนี้สักหน่อย หรือเปล่าวะ ไม่หรอก เราทำเพื่อมาฝึกอยู่แล้ว เข้ามาเร็วเพื่อน ถ้าไม่มานายตายเนาะ นายตายเนาะ ไม่ช่วยเนาะ ไม่ช่วยเนาะ แค่นี้ก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยเนาะ บอกตรงๆ แค่นี้ก็ยังจะเอาตัวไม่รอดเลย นายฆ่าได้อยู่แล้ว นายเก่ง นายเก่ง นายทำได้ เบอร์ดี้เอสเปเชียล แล้ว โอเค เฮ้ย บ้า โอ้โห โอ้โห โอ้ ไอ้งั่ง งั่งเอ้ย งั่งจริงๆ งั่งสมชื่อ ชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยว งั่งเอ้ย ไม่รู้จักชื่อด้วย ลืมชื่อ งั่งจริงๆ งั่งสุดๆไปเลย ทั้งที่นายอยู่ใน safe zone นายก็จะเปิดประตูออกไปงั้นเหรอ โอ้โห งั่ง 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 นายนี่มันใช้งานไปได้จริงๆเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น ผมรู้ละ ผมจะทำให้มันอยู่อาศัย ใช่ เอ้ย ไม่ได้กินผมหรอก ผมบอกเลย เพื่อนเราอาจจะตายได้นั่นน่ะ นี่ เราก็แค่สร้างปิดก่อน แล้วเราก็ค่อยทุบ เฮ้ย มันเข้ามาได้ไงวะ ตอนไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ยังไง ไอ้ตุ๊กตา ตุ๊กตาน้องน่ารักมาได้ยังไงกัน ฮึบ เราจะพยายาม save ตัวเอง อึดอึบ จิ้ม จิ้ม เดี๋ยวผมเพิ่งดูเลือดตัวเอง <gasps> อ๋อ ชีช มันใช้ยังไง ฮัลโหลครับ how to วิธีการใช้ โอ้ เพิ่มแค่นี้เองเหรอ โอ้โอ้โอ้เยอะ เยอะ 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 ได้ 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 เรายังมีความสามารถ โอเค เดี๋ยวแผนการไม่ได้ดิ ถ้าเราคราฟดาบก็คราฟยังไม่ได้เฮ้ยนกฮูกจ๋า นกฮูกซัง น่ารัก อย่างนี้ต้อง ใช่ครับ บ้านขนาดแค่นี้ก็คงพอแหละ สบายสบายชิวๆกันไปชิวกันไป ชิวๆชิวๆครับชิวๆชิวๆกันไปครับชิวๆนี่ เยี่ยมครับ ผมเอาไว้ให้ NPC อยู่นะฮะผม โอเค เดี๋ยวขอทำไอ้นี่เสร็จแล้ว แล้วเราก็จบคลิป ไม่ละ เรารอเช้า ไม่ใช่เลยหรอก ว่าผีมันเข้ามาได้เว้ย โอ้ย ตุ๊กตาเจ็บนะ โอ้โห เข้า20โคตรเจ็บเลย น่ารำคาญจริงๆไอ้ตัวหน้าประตูเนี่ย เมื่อไหร่จะเช้าสักทีฮะ เมื่อไหร่จะเช้า หนูจะได้ไปเที่ยวเล่นที่สวนสัตว์ดุสิต หนูจะไปทำสปาที่ลาดหน้า ผมจะไป เกี่ยวอะไรกับลาดหน้า เกี่ยวอะไรกับการทำสปาวะ นั่นดิ ผมก็ยังงงกับตัวเองเหมือนกัน ใช่ พอเราทำคอนเทนต์เสร็จเนี่ย เราจะได้ไปทำการบ้านสักที ใช่ เราค้างงานเขามาหลายวันหลายสัปดาห์แล้ว เราต้องรีบไปทำงานให้เขาแล้ว ในตอนนี้ผมขอทำให้เสร็จแล้วผมก็จะไปแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราทำประตู2บาน แล้วก็ ทำนี่ ผมน่ารำคาญวะ ผมจะเบาเสียงให้แล้วกันนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนไม่อยากฟังหรอก ผมเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่อยากเก็บอะ ผมเลือด เอาเลือดผมพอแล้วนี่หว่า โอ้ย น่ารำคาญเว้ย น่ารำคาญเว้ย ตายซะไปตายซะไปตายซะ ไปตายแล้วเกิดใหม่ซะ อ้าว ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอครับ นี่แน่ โอ้ เยอะนะ เยอะนะ มาดิ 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 ความเร็วผมก็ไม่แพ้ใคร อะ อ้าว รีบดูเลือดตัวเอง โอเคครับ เราได้เสียชีวิตครั้งแรก เออหือ ไอ้ซอมบี้บ้าเอ้ย แล้วก็เพิ่งเช้า โอ้ เยี่ยมไปเลย นี่เราจะต้องไม่ ตอนแรกว่าจะไม่ตายแล้วนะ อ้าย โคตรเกลียดเลย ผมต้องการขุดหลุมศพครับ หลุมศพใช้อะไรขุดครับ ไอหลุมศพตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยแหละครับ หลุมศพตรงเนี้ยครับ มันขุดยังไงครับ อ้าว หลุมศพผม หรือว่ามันใช้เจ้านี่ขุด เอาจริงดิ จะอยู่ท่าเนี้ยนะ เอาจริงดิ เก็บไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคหาแล้วครับ เนี่ย พอหลังจากไอ้เจ้านั่นเสร็จสลามก็ต่อ อะไรครับเนี่ย ได้ part หน้าแกเจอฉันแน่บอกเลย ฝากไว้ก่อนเถอะแน่แน่ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเจอบอกเลย บอกเลย ไอ้เจ้าพวกน่ารำคาญเนี่ยจะไม่มีทางโผล่มาในบ้านเราอีกเป็นครั้งที่สองเป็นอันขาดเลยล่ะ โอเคครับโคตรนานเลยเนาะถือว่านานมากเลยเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเรายังไงเราก็ต้องตัดอยู่แล้วครับผมไม่มีทางปล่อยงานแบบนี้ลงคลิปแบบไม่ตัดแน่นอน ใช่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เรา ทำอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ เนอะเนอะเนอะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็เก้าอี้ใช่ไหมรู้แหละ ปึ๊บ นี่เอาไว้คุยกันนะนี่ นี่แน่ แล้วก็ไฟ ปึ๊บ แล้วก็อะไรอีก แค่นี้ปะแค่นี้แหละ ไฟเอ๋ยจงลุกโชนเปรมไคเซอร์ เกี่ยวอะไรครับเนี่ย โอเคก็สำหรับ part แรกก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าผ่านมาเห็นก็ขอบคุณที่มารับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะไปหาดาบกัน ไม่ดิเราจะไปสำรวจ map กัน ว่าเป็นยังไงงั้นบ๊ายบายครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย
瞳が僕の時間を止めたよ。そっと秘密の言葉を交わすたびに近づく二人。熱い空気の中で鼓動は加速していた。